สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนแรงๆคือเก่านะคุณผู้ชมมื้อนี้นะคะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายมหาจากกทมนะคะมหาเพิ่นเป็นลูกเขยของเจลอตเตอรี่นะคะคุณผู้ชม เพิ่นได้กลับกรุงเทพแล้ว แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะส่งมาให้เจลอตเตอรี่นะคะ ได้ยินว่าเจว่าได้มาแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้จะมาถามเจลอตเตอรี่นำกัน ว่ามหาส่งมาเป็นตัวใดนะคะคุณผู้ชม อ้าวสวัสดีค่ะ คุณพ่อนี่
สวัสดีครับตะวินพราเพลิน
ตาวิน <laughs> ตาวินพาเพื่อนนะคะคุณผู้ชม เป็นแฟนของเจลอตเตอรี่นะคะ
เป็นน้อง
เป็นยังไงคะคุณพ่อ
อะไร
ปูเซรีมาเมื่อใดจ้ะ
มาวันที่10 15 16นี่แหละ
โอ้วันที่ 15 16นะคะคุณผู้ชม
เออ เออ
จังรอเนาะแนวทางของ
ต้องรอก่อน
ปูเซรีเนาะ
อ่า
ตัวเดียวเม็ดเดียวแม่นบ่ค่ะคุณพ่อ
ตัวเดียวเม็ดเดียวถูกคือถูกผิดคือผิด
อืมค่ะ เอาจังรอเนาะค่ะ
เออ
เอามื้อนี้เจลอตเตอรี่เพิ่นกำลังจะทำอะไรคะ
โอ้ย่างไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่หมู
ย่างไก่
เฮ็ดแนวกินแม่จ้าเอ้าอันนี้มันคือสีข้วนๆ
โอ้มื้อนี้ย่างไก่
ค่ะ
มื้อนี้จะได้กินย่างไก่แล้วมื้อนี้
มันข้วนไหมหมอนี่
จะได้ฝากท้องกับเจลอตเตอรี่แล้วมื้อนี้
มามาเด้อค่ะมาโอ้ยอยู่เฮียนเฮ็ดแต่แนวกินกินเองที่บ่ค่อยได้ซื้อกับข้าวตลาด
บ่ค่ะ
ค่ะ อันเพราะว่าอัน
อืม
อยู่สองตายายก็กินอยู่แต่ว่าอันเฮ็ดกับข้าวส่วนหลายก็เฮ็ดกินกันนี่แหละกับบ่าวเฒ่ากับแม่หมูนี่แหละ
อืม ค่ะโอ้ พุ่นน่ะเป็นตาแซ่บเด้อค่ะ
ย่านมันเปลี่ยนมือ
ย่างไก่
FC ก็ถามมาหลายนะพี่น้อง
พุ่นน่ะบ่าวเฒ่าเพิ่นมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
ปู่เสรีมาเรียง
ย่างมาจากหน้าบ้านเว้า
มาฟังจาก
มาแล้วพุ่น
นะครับตัวเดียวเม็ดเดียว
เดี๋ยวนะมันควนไหมแม่หมู
เอ้า
อันใดเอาใส่เลยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาใส่เลยคุณแม่
มันควน มันควน
มันบ่เป็นหยัง เพราะว่าไฟมันไม่แรงเท่าไหร่
อ่า เอานะครับ นี่คือของเก่างวดวันที่ 30 ธันวาคม 66นะพี่น้องเนาะ7คู่เท่านั้นบนล่าง นะครับมาตรงๆ 89 เห็นบ่พี่น้องนะครับ มาหาจากกทมนะครับ89 ตรงๆนะครับท่านผู้ชม คุณนะเด็ดหนึ่งอยู่เนาะสวัสดีครับเจ๊ กระแจ้งอยู่ <laughs> เออนะครับ
คนผู้เก่าก็คือเก่าหั่นล่ะ
จังได
ฮะ
นะครับท่านผู้ชมมือเพิ่นเดินทางเพิ่นประสบอุบัติเหตุมาหา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากะถือว่าโชคดี
โชคดี
โชคดีบ่เป็นหยังคนบ่เป็นหยังพี่น้อง
โชคดี ค่ะ
พระคุ้มครองนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะเจแต่ว่ารถเพิ่นก็พังหลายอยู่
ค่ะ เจ๊เก็บซอกเนาะเจ๊จนสิเป็นลม
<laughs> เออ
คิดนำลูก
ลูก ลูกเคยเจเพิ่นนี่แหละครับ
ค่ะมาหานี่ล่ะ
เพิ่น นะครับแต่ว่าก็คนบ่เป็นหยังดอกพี่น้องคนปลอดภัยไข้แน่อยู่
บ่ค่ะ ค่ะปลอดภัย
นะครับพระคุ้มครองเดินทาง
ภัย พระคุ้มครองค่ะ
หาได้โชคนำทะเบียนรถเพิ่นอีกเด้
เจ๊เอาไว้ละเด้
เอาไว้แล้วบ่ เลขทะเบียนรถเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เห็นเจเพิ่นจัดไปอยู่พี่น้อง
จัดไว้แล้วจัดตั้งแต่มือหลังมือรู้เรื่องมากกับพลอย
วันที่ใดก็ที่รถเพิ่นชนเพิ่นเดินทางวันที่ใดก็ฮะ
วันที่2ค่ะ
เพิ่นเดินทางวันที่2
ว่าวันที่2ตั้งแต่ตี
ตี 4ตี 5
4นะคะเกิดอุบัติเหตุประมาณตี3 โมงเช้า
ไปส้นอยู่ไสเจ
อยู่เมืองพ้นค่ะ
อยู่เมืองพ้นบันขอนแก่น
ไล่กันไปเก็ตขั้นไล่กันไปเก็ตของลูกเคยขั้นสุดท้าย
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงคนกำลังเดินทางนะเจเนาะ
ค่ะ
วันที่2เพิ่นเดินทางพี่น้อง
ค่ะ
วันนั้นนะครับมหาลงให้ตองวดคือวันที่1
จ้ะ
เพิ่นก็บอกบ่าว
ก่อนเพิ่นสิเมื่อ
เพิ่นก็บอกบ่าวเฒ่าอยู่ว่า ผมยังท่านอีก มั่นใจปานใดเด้อชุดนี้เพิ่นว่านะครับเอาเดี๋ยวผมบ่าวเฒ่าหยิบมาให้เบิ่งชุดที่เพิ่นลงให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ นี่ชุดที่เพิ่นลงให้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะเดี๋ยวพี่น้องอึ๊บขยับ เจเพิ่นก็อยู่หน้าเตา
หน้าเต้า
ยำแรงนี่ครับชุดที่มหาเพิ่นให้ ตองวดเห็นบ่พี่น้อง45 43 40 48 38 18 23นะครับอันนี้ชุดที่เพิ่นให้ตองวดแต่ว่าเพิ่นว่าผมขึ้นไปกรุงเทพแล้วผมจะคำนวณให้ดีๆส่งมาให้อีกที่นึง มหาเพิ่นว่าเด้อพี่น้องเด้อ ส่งมาให้แล้วผมเห็นเจเพิ่นจดไว้แล้ว
จดไว้ล่ะค่ะ
<laughs> เพิ่น
ทั้งจดทั้งเฮ็ดทั้งกิน
นะครับผม
ค่ะนี่จดไว้แล้ว นะคะมีตัวเน้นพร้อม 2คู่
มีตัวเด่นเป็นบ่
มีตัวเน้น2คู่มาหาเฮ็ดมาให้เจ๊ก็เลยวงไว้ให้นั่นล่ะเจ๊ก็วงมาให้บ่าวเฒ่าแล้วเพราะว่านั่นคือลืม
ครับ
นะคะวงไว้ให้บ่าวเฒ่าอยู่2ชุดโอ้2 คู่
เดี๋ยว ลงเลขทะเบียนรถที่เพิ่นนำเนาะ
ค่ะ
รถเพิ่นชนเด้อพี่น้องเด้อ
เจ๊จัดแล้ว
นะครับ
บัดท่าเพิ่นให้โชค
<laughs> หาได้โชคนำทะเบียนรถเพิ่น
ค่ะ แม่น
เพิ่นว่าซ่อมมาได้เขาอู
เขาอูเขาจะให้คำตอบนะคะ ให้คำตอบเหมือนว่าอีกอาทิตย์หนึ่งมันก็สิฮอดอาทิตย์แต่ว่าท่านไหนมีสงสัยวันจันทร์อังคารพุ่นล่ะค่ะ นะคะเขาบอกว่า
เขาเจ้าจะประเมินอีกทีนึง
ประเมินอีกที่หนึ่งล่ะ
ตาซ่อมประมาณถึงเดือนบ่
เขาบอกว่าหนึ่งเดือนบอกว่า1 เดือนเต็ม
ประมาณ1 เดือน
เขาว่าจะซ่อมเสร็จเขาประเมินให้แล้วแต่ว่าราคาเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ถุงลมแตก2 อันไหมแต่คนนิ่งเฉย
ทั้งหนาพัง ไข่แน่ครับคนปลอดภัยนะครับเนาะ
สาธุบุญค่ะ
เพราะว่าช่วงเพิ่นเดินทางขึ้นน่ะมื้อนั้นน่ะคนกลับกรุงเทพหลาย
คนกำเทพหลายได้วันที่2ค่ะ
วันที่2เนาะครับ
ชนติดกัน7 คัน
เอามาเบิ่งน้ำกันมีตัวไหนแน่เจ๊เอา
นี่ค่ะบ่าวเฒ่าค่ะสิให้อ่านให้บอกลูกเสียนแคปเอาโลด
มาพี่
เอาให้บ่าวเฒ่าอ่านซะ
เอาพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวบ่าวเฒ่านี่เขียนให้ไหม42บทมีตรงกันแน่บ่กับตัวเก่า42
เดี๋ยวใกล้สิใหม่
69 64 52 13 26 29 บ่มีเลยเด้อพี่น้องเด้อเปลี่ยนใหม่เลย
บ่ตรงกันจักตัวเลย
เปลี่ยนเลย
อันนี้เป็นชุดที่มหา นะครับ ให้โค้งสุดท้ายคือเอาชุดนี้นะครับวงกลมให้
เอาชุดล่าสุด
เอาชุดล่าสุดได้อพี่น้องเด้อ วงกลมให้42กับ69นะท่านผู้ชมเนาะเอา นะครับ ชุดนี้นะครับมหาให้ชุดนี้
เอาชุดใหม่
นะครับเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้ นะครับของเก่าเพิ่นนี่ นะครับ 89 ตรงๆ เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นบอกบ่าวเฒ่าอยู่เด้เจ๊
ค่ะ ว่าไหน
เพิ่นว่า อุ้ย ผมทันได้มั่นใจเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าจะลงให้ก่อนเพิ่นว่าเอาจะลงให้ก่อน
ค่ะ แม่นอยู่ ได้ยินบ่าวเฒ่าเว้ากับเราอยู่
เพิ่นเลยว่าเอาถ้าผมลงให้ก่อน แต่ว่าถ้าผมมั่นใจแล้ว จะส่งมาให้อีกทีหนึ่งเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่น เพิ่นเว้าอยู่
นะครับ พี่น้อง
เพิ่นคำนวณอันนั้นซื่อๆ
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้เปลี่ยนแปลงพี่น้อง
เปลี่ยนแปลงตัวเลข
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้สองนะครับ ชุดนี้เพิ่นว่าเปลี่ยนยกชุดนะครับ มหาจาก กทม. เปลี่ยนยกชุดเด้อพี่น้องเด้อ ลูกเขยเจ้เพิ่นนี่แหละครับ เพิ่นจะเป็นนักคำนวณด้วยกัน มหานะครับ กทม. นะครับ 17 มกรา 67 นะครับ เพิ่นส่งมามี 42 นะครับ 69 นะครับ 64 นะครับ 52 13 26 29 ทะเบียนรถเพิ่นยังก่อเจ๊
7607
07
6707
ถูกต้อง
6707 เจ๊แล้วจะสลับตัวหน้า
บ่แม่นดิ
67
707
แม่น 6707 ละ
6707 แม่น
สี่ตัว แม่น
เจ๊ละจำได้ 67
76 เจ๊จำอยู่
760 โอ้ย
ทะเบียนเพิ่นนี่พี่น้อง ที่รถเพิ่นไปชน
แม่น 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 นะครับ ความตาวิน เจ๊ละเว้ากลับ เฉพาะเจ๊ลั่นอยู่นี่นะ
แต่ว่าเจ๊เพิ่นแปล 607 ที่พี่น้องแต่ว่าพี่วินเพิ่นออก
แม่น
707
ค่ะ
เอานะครับ มาหา อันนี้เป็นบนล่างนะพี่น้องเด้อ กลับด้วย เพิ่นเน้นมาให้คือ 42 69 นะครับ ชุดที่เพิ่นเน้น ผู้ใดมักทะเบียนรถก็คือตามนี้นะครับ ชุดนี้ จับ ชุดนี้ เอา ชุดนี้เพิ่นว่าเปลี่ยนนะพี่น้องเนาะ
เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ FC ก็ถามมาอยู่นะครับ มหาจาก กทม. นี่ครับ ผมมาแล้ว ชุดนี้บ่เอาพี่น้อง หรือผู้ใดมักกะลองเบิ่งนะครับ ที่เพิ่นให้ต่องวดเพิ่นว่า ยังไม่
เปลี่ยนแปลง
ยังไม่
เอกฉันท์
ยังไม่เน้นเท่าไหร่เพิ่นว่า เพิ่นก็เว้ากับบ่าวเฒ่าอยู่ เพิ่นว่านะครับ ขอเวลาคำนวณ แต่ว่าถ้าจะลงให้ก่อนเพิ่นเลยว่าเอาลงให้ก่อนได้ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะส่งมาให้นะครับ อันนี้เพิ่นส่งมาให้แล้วนี่เจนะครับ เพิ่นส่งมาทางพี่วินพุ้นแหละครับผม ในเมสเซนเจอร์นะครับ ลูกเขยเพิ่นส่งมานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้ของเก่ากับของใหม่ เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้บาดนี้เด้อนะครับ มหาจาก กทม. 89 ตรงๆ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นกลับมาช่วงปีใหม่ มื้อนั้นก็ได้ทายเพิ่น ก็ได้ลงให้เอฟซีไปนะครับ เข้า 89 ตรงๆ แต่ว่าเพิ่นเน้น 83 กับ 95 นะครับ แต่ว่ามาตัวนี้นะครับ เอานะครับ โค้งสุดท้ายแล้ว ผู้ใดมักเลขทะเบียนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเดินทางขึ้นกรุงเทพฯวันที่ 2 นะครับ ไปประสบอุบัติเหตุนะครับรถชนกันนะครับ
ค่ะ
อยู่เมืองพล
เมืองพลค่ะ
เมืองพลพี่น้อง แต่ว่าคนก็ปลอดภัยนะครับ คนก็ปลอดภัยนะครับ เพิ่นก็ปลอดภัย ถือว่าพระคุ้มครองโชคดี รถก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ มัน
รถซ่อมได้
ซ่อมได้นะครับ คนเฮาปลอดภัยก็ถือว่า
สาธุบุญ
สาธุบุญ หาเพิ่นจะได้โชคพี่น้อง นี่ครับ แคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อ เพิ่นเน้นให้ 42 กับ 69 นะครับ มีเจ็ดคู่ครับ ของเพิ่นจะมีเจ็ดคู่ แต่ว่านี่บ่าวเฒ่าลงทะเบียนรถเพิ่นให้ซื่อๆนะครับ เอามากิน ขันมายามแลงกับพ่อได้กินรถหลับพี่น้อง
<laughs>
ย่างไก่
ย่างไก่ค่ะ ตำบักถั่วบัดนี้
ครับ
ตำบักถั่ว
เอานะครับ ขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่ ขอบคุณมหา
ขอบคุณค่ะ
เพิ่นว่าถ้าเดินดีก็จะส่งมาให้เรื่อยๆเลยพี่น้อง นะครับผม หาได้โชคนำเพิ่น
ถือนำกันเป็นหยัง
เอา ของปู่เสรีเพิ่นว่าวันที่ 15 ของไอ้จากนครพนม
นครก่อน 3 วัน
ก่อน 3 วัน
3 วัน 2 วันค่ะ
ค่ะ
14 15 กันเด้
จังรอคือกันเนาะค่ะผู้ชม
รอพี่น้อง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็
คลิปหน้าครับผม
ขอท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ